สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur ค่ะ มาพบกันในส่วนของการทำนายดวงเกี่ยวกับความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นของคนราศีตุลค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลตามเกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย คุณสามารถรับชมเป็นกำลังใจ เป็นแนวทาง อ่า เป็นตัวอย่างแผนที่ชีวิตของคุณได้ แต่ต้องย้ำก่อนว่าไม่สามารถเอาผลของการทำนายโดยรวมสำหรับคนหมู่มากตรงนี้นะคะ ไปตัดสินใจปัญหาความรักของคุณได้จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับอ้อนะคะ ก็วันนี้กรีดหน้าไพ่รอทุกๆท่านมาตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะคะ และวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนให้กับคนราศีตุลลัคนาตุลในการหยิบไพ่ทำนายดวงนะคะ ทั้งหมด สิบ ใบนะดูกันจ้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงใบแรกของคุณค่ะ เป็น King of Cups นะคะ ต่อมาจ้ะเป็น Six of Pentacles นะคะ ไพ่ Death ไพ่ The Moon นะคะ Page of Swords Nine of Swords นะคะ ไพ่ Judgment ขึ้นมาโหดาบมาเยอะมากเลยนะคะ King of Swords นะ โอ้ห้าดาบนะคะ สุดยอดเลยของคนราศีตุลไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ โอ้เรียกว่าสมกับเป็นชาวธาตุลมนะคะ ดาบก็คือสัญลักษณ์ของธาตุลม เพราะฉะนั้นในในตรงนี้นะคะขึ้นมามีแต่ไพ่ดาบทั้งนั้นเลย ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ผู้ที่อ่อนไหวกับความรัก คิดมากกับความรักมานานแสนนาน ภายนอกเหมือนไม่คิดอะไรเลย เพราะว่าไพ่เป็นเด็กถือดาบขึ้นมา แต่ลึกๆนะคะ เป็น The Moon The Moon คืออารมณ์แห่งความเคว้งคว้าง แห่งความเหงา หรือว่าการขาดจุดยืนในเรื่องของความรักขาดที่ยึดเหนี่ยวในเรื่องของจิตใจด้วยเช่นเดียวกัน The Moon เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกกับราศีตุลลัคนาตุลได้มากเลยทีเดียวว่า คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษ ความสัมพันธ์ที่คุณมองไม่เห็นอนาคต ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นยังไง ตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่กระตุ้นกับคู่รัก กระตุ้นความสัมพันธ์หรือว่าต่อสู้ใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ ภายนอกคนอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่สตรองแข็งแกร่งสุดๆเลย แต่ไม่มีใครรู้ว่าลึกๆภายในอารมณ์จิตใจของคุณนะมันหดหู่มันอ้างว้างมากๆนะคะวันนี้ The Moon เนี่ยบอกว่าคนราศี ตุลลัคนาตุลคุณอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ เป็นคนคาดหวังกับความรักเยอะ พอไม่ได้ดั่งใจคุณก็จะค่อนข้างจะกังวลพอสมควร The Moon ใบนี้บ่งบอกอะไรได้อีกความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่ไม่ใช่ความรักแบบลึกซึ้ง แต่มันเป็นความสงสารเห็นอกเห็นใจ หรือพยายามที่จะเข้าใจทุกๆมุมมองนะคะ แต่ว่าถามคุณอินกับทุกอย่างไหมอ้อมมองว่ายังไม่ขนาดนั้น Page of Swords ขึ้นมานะคะ มันมีปัญหาขึ้นมาในเรื่องปัญหาของความไม่เข้าใจตรงกัน ความคิดที่มีการสวนทางกัน หรือว่าเป็นจุดหนึ่งที่คุณรวบรวมความกล้าหาญของตัวเองเพื่อที่จะออกมาจากความรักที่มันคลุมเครือที่มันไม่ชัดเจน หรือว่าผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะคะ Page of Swords แบบนี้เป็นเปรียบเสมือนตัวตนของคุณได้เลย เพราะว่าคุณเป็นคนธาตุลม คุณจะเป็นคนที่ชัดเจนมากๆ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกคิดแบบไหนสื่อสารออกมาแบบนั้นนะคะ แต่ถามว่าลึกๆคุณเป็นคนที่อ่อนไหวกับความรักมากมากไหมมากๆ The Moon ขึ้นมาเนี่ยคุณคิดอยู่ตลอดเวลา มันค้างคาอยู่ในหัวของคุณตลอดเวลาเลยนะคะ Page of Swords แบบนี้บอกแบบนี้ได้ ใบนี้ขึ้นมานะคะ บอกว่า อยู่ในจุดของการตัดสินใจครั้งสำคัญพอสมควรกับการที่จะจัดการปัญหาที่มันเรื้อรังมานานยืดเยื้อมานานมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดขาดกับการตัดสินใจของตัวเองนะ แต่กว่าจะเด็ดขาดได้เป็นไงคะกลัดกลุ้มใจอยู่ในภาวะของความความเครียด ความตึงเครียดหรือว่าความซึมเศร้าไปเลยก็ได้ไพ่ The Moon บอกแบบนี้นะคะ หรือว่าหลายๆท่านคุณอาจจะอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ที่มันมีความ sensitive กับความรู้สึกมากๆ มันทำอะไรทำให้คุณนะคะต้องระแวดระวังต้องคิดต้องคอยตาม แต่พอความเป็นไพ่ถือดาบขึ้นมาปรากฏนะคะ ทางแยกของชีวิตมันเกิดขึ้นแล้ว แน่นอนแหละ การฟังเสียงหัวใจของตัวเอง การเชื่อในสัญชาตญาณการหยั่งรู้ของตัวเองมากยิ่งขึ้น King of Cup เข้าความเป็นไพ่ถ้วย คือคนที่มีสัญชาตญาณการหยั่งรู้ การเข้าถึงการคิดอะไรที่มันละเอียดอ่อนลึกซึ้งความต้องการที่แท้จริงของคุณคือต้องการความรักที่เข้ามาปกปักรักษา ความรักที่ทำให้ราศีตุลลัคนาตุลเกิดความรู้สึกอบอุ่น เพราะโดยพื้นฐานแล้วนะคะ หลายๆท่านอาจจะขาดความอบอุ่น ตั้งแต่ในเรื่องของครอบครัว ตั้งแต่เรื่องในวัยเด็กวัย ยาวที่ผ่านมา The Moon ก็เลยบ่งบอกได้หลายๆ ความรู้สึกที่คุณเป็นกับทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็ได้ และมันเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมานะคะว่าสำหรับคนราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการคือความรักที่มันละมุน มันเข้าถึงการดูแลเอาใจใส่ หรือว่าการฟังเหตุผลของกันและกันนะคะ หลายๆท่านนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ มันอยู่ในภาวะของการจบแน่นอน เพราะเป็นไพ่ดาบ การตัดสินทุกอย่างอย่างเที่ยงตรงยุติธรรมนะคะ แต่ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่บอบช้ำแน่นอน หรือว่าตัวคุณนะคะ บอบช้ำทั้งสองฝ่ายนะคะ Six of Pentacles การพยายามใช้เหตุผล การพยายามหาจังหวะในการพูดคุยเคลียร์หรือว่าทำความเข้าใจมีมุมมองที่มันแบบกลางๆพอสมควร ความเป็นไพ่หกเหรียญคือการให้โอกาส การคิดการมุมมีมุมมองหรือว่าความรักนะคะ ถูกลดสถานะจากของความเป็น คนพิเศษคนรู้ใจเป็นคู่รักมันถูกลดลงขอเป็นเพื่อน เป็นความรักที่ คุณอาจจะรู้สึกแบบต้องการความรู้สึกแบบนี้แทนนะคะ สิ่งที่คุณเป็นเหมือนเอารู้สึกว่าเหมือนคุณเมตตากับตัวเองมากขึ้น เมตตากับหัวใจของตัวเองมากขึ้นที่ผ่านมาคุณเสียสละในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ ในเรื่องของความอดทนความพยายาม แต่ไม่มี part ของความความสุขเลย ไม่มีพลังงานของความสุขออกมาแบบจากใจหรือมันมีแต่ความ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยใจมากๆขาดเป็นความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะนั้นโดยพื้นฐานของคนราศีตุลลัคนาตุลมีความเป็นผู้นำค่อนข้างมาก มีคนเป็นผู้นำทางความคิด หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ชอบในการรอใครเลย คุณชอบทำในแบบที่คุณต้องการ พอคุณมาอยู่ในความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจหรือว่าเหนี่ยวรั้งหรือว่ามีความสวนทางกันมากๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ถึงจุดหนึ่งนะคะ ที่จะต้องมีการตัดสินใจ เลือกที่จะเมตตาหัวใจตัวเอง แต่อีกมิติหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนใจร้ายสำหรับคู่รัก สำหรับ คนที่คุณคบหาอยู่ก็ได้ การเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าอ้างว้างหดหู่มากๆ แน่นอนล่ะค่ะ ถามว่ามีคุณมีคนเจ็บไหม เจ็บทั้งสองฝ่าย ในหัวใจของคุณมันแตกสลายพอสมควร Five of Swords คุณเหมือนพยายามทำความเข้าใจและขอจำยอมยุติในปัญหา นะในความสัมพันธ์ แม้ว่าคุณจะรู้สึกดี รู้สึกเห็นคุณงามความดีของคนคนนั้น รู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณแต่เขาไม่ชัดเจน หรือเขาไม่สามารถตอบสนองในสิ่งที่คุณต้องการได้ในเรื่องของการเติมเต็มความอบอุ่น หรือว่าการแสดงความเป็นผู้นำนะคะ จุดยืนยังไม่ตรงกันเลยนะ ภายนอกของคนราศีตุลลัคนาตุลดูโอเค ดูเข้มแข็งมากๆ เพราะมีแต่ไพ่ดาบรายล้อมอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ เปรียบเสมือนจิตใจของคุณแข็งแกร่ง ฟื้นตัวไว หรือว่าคนที่ต้องเดินหน้ากับชีวิต แต่ความเป็นจริงนะคะ หลังจากที่มีการยุติในความรักความสัมพันธ์ ในบทบาทของความรักมันไปไม่ได้นะคะ หัวใจของคุณแตกสลาย เหมือนคุณเข็ดกับความรักทำให้คุณนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่กลัวความรัก แต่กลายเป็นว่าดูเย็นชามองโลกทุกอย่างตามแห่งโลกแห่งความเป็นจริง ไม่สามารถเอาความรู้สึกห่วงความรู้สึกตรงนั้นมาตัดสินในเรื่องของความรักได้อีกต่อไปนะคะ เพราะนั้นความเป็นไพ่ห้าดาบบ่งบอกได้เลยว่าราศีตุลลัคนาตุลสาหัสบอบช้ำหัวใจของคุณแตกสลาย หรือว่าหลายๆท่าน อาจจะรู้สึกว่าโดนหลอกหรือว่าเสียเวลามานานมากๆนะคะ การหาข้อเท็จจริงมันเป็นอะไรที่เหนื่อยสำหรับคุณ สิ่งที่คุณต้องการที่สุดนะคะ ในเรื่องของการจบซะ จบในเรื่องของความคลุมเครือ จบกับความรักที่มันขมุกขมัวอยู่ตลอดเวลา การจบในตรงนี้อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดณเวลานี้ตอนนี้สำหรับคนราศีตุลลัคนาตุลรวมกระทั่งแม่แม่อ่ารวมถึงคู่รักของคุณก็ได้ ขอ move on เดินหน้านะคะ และรีบออกไปจากความรู้สึกที่เจ็บปวดตรงนี้ให้ไวที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะถ้าไม่งั้นคุณก็จะดาวลงมาสุดๆเหมือนกัน คุณก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะพยายามหากิจกรรม ในทางการงาน การสร้างความก้าวหน้า หรือพยายามจัดการทุกๆความรู้สึกด้วยกันไม่คิดไม่นึกถึง หรือมองในแง่ด้านลบของเขาก็ได้ค่ะ กับผลที่คุณได้รับ แล้วมันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นนะคะ แต่ถามว่าลึกๆแล้วยังไง ของคนราศี ตุลลัคนาตุลก็เจ็บปวดนั่นแหละค่ะ มันก็สาหัสมาพอสมควร ต้องใช้เวลาในเรื่องของการเยียวยาจิตใจนะคะ สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้นะคะ คุณยังไม่ได้อยากตัดคนคนนั้นออกไปจากชีวิต คุณอยากมีความเอื้อเฟื้อ ความเกื้อกูลในแบบของพี่น้อง ในแบบของเพื่อน มิตรภาพที่ดีระหว่างกัน แต่ดูท่าแล้วความคิดของคุณไม่น่าจะเป็นแบบนั้นได้นะคะ เพราะว่าคนคนนั้นก็เจ็บ ก็สาหัสเหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะของการจบยุติแยกย้าย เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันค้างคามานานมากๆนะคะ Seven of Pentacles นะคะ เหนื่อยใจมากๆสำหรับคนราศีตุลลัคนาตุลเหนื่อยในที่นี้เหนื่อยแบบไม่สามารถที่จะบ่งบอกกับใครได้ว่า ภายในของคุณมันบอบช้ำ ภายในของคุณมันเสียใจหรือว่าล้มเหลวกับความรักมากๆ ผิดหวังมากๆนะคะ มันไม่ได้ดั่งใจ แต่คุณต้องทำตัวเหมือนคนที่เข้มแข็ง เหมือนคนที่แข็งแกร่ง และสามารถ move on ได้นะคะ นี้ไพ่ judgment ขึ้นมา การหลุดพ้น การปลดปล่อยตัวเอง ออกมาจากความรักที่มันไม่มีอิสรภาพ ความรักที่มาเหมือนพยายามมาบดบังความสุขของคุณ เพราะความรักครั้งนี้เอามองว่าคุณลดคุณค่าลดตัวตนของคุณไปค่อนข้างมาก หรือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะ ต่อจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีคู่ในเรื่องของการเคลียร์นะคะ คุณอาจจะมีความอาลัยอาวรณ์ มีความห่วง มีความคิดถึงนะคะ หลังจากที่จบไปมันเป็นความเคว้งคว้างขึ้นมาระดับหนึ่งเลยค่ะ ว่าการไม่มีเขาคนนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับคุณเหมือนกัน แต่ต้องจบนะคะ ต้องเคลียร์ ต้องขอตัด เพราะคุณเหนื่อยมามากพอแล้ว สุดท้ายสิ่งที่คุณต้องการคือการพักอกพักใจอยู่กับตัวเอง เฝ้ารอดูชีวิตของตัวเองนะคะ ว่ามันจะเดินหน้าไปยังไง ทีนี้ในความรักขอดูใน part ของคู่รักของคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ไพ่ Death โอ้ อันนี้เขาดิ่งไปมากกว่าคุณเลยค่ะ มันเป็นความว่างเปล่า มันเป็นความอ้างว้าง หรือว่าชีวิตของเขามันเหมือนหัวใจของเขาแตกสลายพอๆกับคุณพอสมควรนะคะ แต่คุณค่อนข้างจะฟื้นตัวไวมากๆ ฟื้นตัวไวในเรื่องของการมีกิจกรรม มีสิ่งที่ทำหรือว่ามีจุดยืนของตัวเองอยู่แล้ว Queen of Swords ขึ้นมา เขามองว่าคุณเป็นคนใจร้ายค่ะนะคะ ที่ทำกับเขาได้เนาะ หรือว่าคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนใจร้ายก็ได้นะคะ เรื่องราวสลับกันได้นะ ไพ่ The Hierophant นะคะ เหมือนคนคนนี้เขาพยายามปลงนะ พยายามทำความเข้าใจ ทุกๆสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้น พยายามเข้าใจในความต้องการของคนราศีตุลลัคนาตุลอันนี้เป็นข้อดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดี ทุกๆความสัมพันธ์นะคะ มันย่อมมีความเจ็บปวดอยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องในเรื่องของการแยกย้าย มันจบยิ่งของคนราศีตุลลัคนาตุลจบทั้งที่ยังรู้สึกผูกพัน ยังสงสาร ยังเห็นอกเห็นใจกัน แต่ก็ต้องทำก็ต้องแต่ก็ต้องเดินหน้านะคะ เพื่อ save ใจตัวเองมากขึ้น ไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในภาวะซึมเศร้า หรือว่าเสียความเป็นตัวของตัวเองไปมากกว่านี้ ไม่งั้นนะคะ อาจจะเป็นผลเสียกับคุณในอนาคตก็ได้ เพราะนั้นในความรู้สึกของคู่รักของคุณฝ่ายของเขา เขาพยายามใช้หลักธรรมะในการยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือว่าใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่ The Hermit เขาอยู่คนเดียวนะอยู่กับความอ้างว้างอยู่กับความเก็บตัวสันโดษหรือว่าการพยายาม หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการ เข้าถึงปัจจัยในชีวิตนะคะ ตอนนี้นะแผ่นไพ่ The Hermit ขึ้นมา Six of Coins สุดท้ายแล้วเขาให้อภัยคุณนะ มันไม่ใช่เป็นในเรื่องของความเครียดแค้น ความโกรธ ความเกลียดอะไรทั้งนั้น แต่การจบค่อนข้างจะดูดูแบบว่าเลือดเย็นนิดนึง เพราะว่าอยู่ๆก็ มันเป็นลักษณะของการตอบตัดขาดไปเลยนะคะ เหมือนเขาก็ยังทำใจยากนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนเข้มแข็งกว่าที่คุณคิด เขาสามารถทำความเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ต้องใช้เวลาพอสมควรและจะมีการให้อภัย สุดท้ายแล้วความมิตรภาพที่แสนดีนะคะ ความเป็นพี่เป็นน้องอาจจะได้เกื้อกูลส่งเสริมกันได้ หรือว่าความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะนั้นอ้อมองว่าคุณกับเขามันเหมาะที่จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ทั่วไป เพื่อนพี่น้อง connection ต่างๆ แต่ถ้าในบทบาทของความเป็นคู่รักนะคะ สวนทางกันพอสมควรเลยเนาะนะคะ ก็ต้องถึงจุดหนึ่งที่ต้องทำใจนะคะ แล้วก็ขอให้หัวใจของคนราศี ตุลลัคนาตุลนะคะ เข้มแข็งเร็วๆเนาะส่วนใครที่คบอยู่กับคนทางไกลต่างประเทศต่างชาตินะคะ ในแง่ของความรักที่เห็นขึ้นมานะ คุณเหนื่อยค่ะ เหนื่อยกับการที่จะต้องรอคอยใครสักคนหนึ่ง ตั้งหน้าตั้งตามีความหวัง แต่ยิ่งรอยิ่งเป็นการตัดโอกาสตัวเอง ความรักมันสวนทางกันมากๆนะคะ เพราะนั้นดูจากไพ่แล้วสุดท้ายคุณอย่างที่บอกแหละว่าเมตตาหัวใจตัวเองมากขึ้น ด้วยการทำความเข้าใจทุกสิ่งอย่างและขอยุติจบ มันถึงทางตันจะไปต่อก็เหนื่อยนะคะ มันก็ไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ต้องทบทวนและใช้เหตุผลในการขอยุติในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ส่วนความรักของคนที่ โสดนะคะ คนโสดราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะโสดมาหมาดๆก็ได้ เมื่อกี้คุณอาจจะอยู่ใน part ของคนมีคู่ แล้วโสดมาหมาดๆก็กลายเป็นคนที่โสดเลยนะคะอ่ะเจ็บมาหมาดๆเนาะ นี้เข้าที่ดูขึ้นมานะคะ คุณเหมือนคนที่โหยหาความรักความอบอุ่น ความดูแลการเข้าถึงความรู้สึกของคุณ คนราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แพ้ทาง แพ้ทางคนที่ดูแลคนที่เอาใจ นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณไม่มีความศรัทธากับความรักแล้วอ่ะทุกอย่างมันจบ ทุกอย่างมัน เจ็บปวด มีแต่ในเรื่องของการเดินหน้าพยายามทำงาน พยายามหากิจกรรม เพื่อให้ตัวเองมีความเข้มแข็งขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณต้องต่อสู้กับอารมณ์แห่งความขี้สงสาร ต่อสู้กับความอาลัยอาวรณ์ของตัวเอง เพื่อให้หลุดออกจากภาวะของความเจ็บปวด หรือว่าจะไม่หวนคืนกลับไปอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ คุณผิดหวังกับความรักมามาก อาจจะถูกปฏิเสธ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายปฏิเสธเขาก็ได้ แต่ถ้ามองภาพรวมแล้ว ชาวราศีตุล ไม่เคยสมหวังกับความรักเลย มันเป็นอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกหดหู่ ขาดความมั่นใจในตัวเองอยู่ตลอดเวลา และพยายามที่จะทำงานให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพื่อลดปมด้อยหรือลด ความขาดเชื่อความเชื่อมั่นในเรื่องของความรัก แต่มาทดแทนในเรื่องของการงานแทนนะคะ ในเชิงของความรักนะคะ จะมีคนเข้ามา ทันทีที่คุณจบ ทันทีที่คุณเป็นคนโสดนะคะ คุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ ที่มาในบทบาทของความเป็นเพื่อน การให้คำแนะนำปรึกษา หรือว่าความเห็นอกเห็นใจ เข้ามาให้ความรู้สึกที่อบอุ่นกับคุณมากๆ แม้ว่าคุณจะมีแผลใจ แม้ว่าคุณจะเคยโดนหลอก หรือว่าอยู่ในความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจเลย ตอนนี้ใจของคุณถามว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่ไหม มันเหมือนคุณยังไม่รู้ใจตัวเอง แรกๆ อยากจะมี อยากจะได้ จุดยืนของคุณคืออยากได้ความรักที่เห็นอกเห็นใจดูแลคุณได้ หรือเป็นคู่ชีวิต support คุณได้จริงๆ แต่ในสถานการณ์ความเป็นจริงคือใจของคุณมันยังไม่หายเจ็บเลย ใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจตัวเองค่อนข้างมากเลยทีเดียว มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาไพ่ Death เป็นชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก หรือว่าการเป็นการ transformation เปลี่ยนแปลงในใน part ของความรักนะคะ ตอนที่คุณอ้างว้าง ตอนที่คุณไม่ต้องการความรักแล้ว ตอนที่คุณแบบกลายเป็นคนที่เย็นชากับทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีคนเข้ามานะคะ Knight of Swords ราศี กุมตุลมิถุนนะคะ เป็นชาวธาตุลม เข้ามาจู่โจมพรวดพราดมากเลยนะคะ มาหาคนราศีตุลลัคนาตุล มาแสดงเจตนาจุดยืนอุดมการณ์ต่างๆ ในเรื่องของความรักอยากเข้ามาดามอกดามใจคุณนะคะ แต่คุณก็ยังให้สถานะกับเขาคนนั้น ยังคงความเป็นเพื่อน อาชีพอะไรได้บ้าง แพทย์หมอพยาบาลอยู่กับความเป็นความตาย หรือว่าคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีน คนที่ทำงานเก่ง คนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ชอบก็คือชอบเป็นคน แสดงความคิดเห็นตรงไปตรงมานะคะ แต่ตัวคุณ เหมือนยังมองเขาในในของความเป็นเพื่อน หรือว่าขอใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจ เพื่อให้ตัวเองโอเคมากกว่านี้ก่อนนะคะ แต่ถามว่าเขามี มีสิทธิ์ที่จะได้หัวใจของคุณไหม King of Cups ขึ้นมาเนี่ยมีสิทธิ์แน่นอนแต่ต้องใช้เวลาต้องต้องมีเอาอ่าให้โอกาสในเรื่องของการเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะกลัวหรือเข็ดกับความรักไปเลย ไม่มั่นใจที่จะให้หัวใจใคร ไม่มั่นใจที่จะดูแลใครทั้งนั้นนะคะ อ่ะขอดูต่อว่าคนที่เข้ามาใหม่ยังไงนะคะ Nine of Cups นะคะ มาแน่นอนมีคนมามอบความรักหยิบยื่นมิตรภาพที่ดีหยิบยื่นความห่วงใยหรือว่าความรักที่โรแมนติกนะคะ คนคนนี้เหมือนคนที่วิ่งตามหาตามหาความรักและพร้อมจะแต่งงาน Four of Cups นะคะ ตอนที่คุณไม่คาดหวังแล้วความรักมักจะเข้ามา ตอนที่คุณหวังมากๆ มักจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ คนคนนี้ The Chariot เดินทางบ่อย อาชีพอะไร วิศวกรแพทย์หมอพยาบาลพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต่างๆนะคะ หรือว่าคนที่มีบทบาทการทำงานมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คนนี้หน้าตาดีนะคะ ลุยๆนะ ชอบสายออกกำลังกายรักสุขภาพเทรนเนอร์อะไรต่างๆก็ได้นะคะ ใครมีแอดเทรนเนอร์มาแอลอยู่ไหมช่วงนี้นะคะ เอ่อก็เป็น Knave of Baton นะคะ ก็คือเด็กถือคทานะคะ เด็กถือไม้เท้าขึ้นมา จะได้เปิดใจแล้วค่ะ จะได้เรียนรู้กันในห้วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าตื่นเต้นมากขึ้น มีชีวิตชีวาหรือว่า enjoy มากขึ้น จะมีการได้เดินทางร่วมกันมา เพราะคนคนนี้คนคนไม่หยุดนิ่งเลยค่ะ เดินทางบ่อยมากนะคะ อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ เขาจะมาเยียวยาความรู้สึกนะคะ เป็นไพ่ The Fool ในที่สุดคุณจะปลดปล่อยทุกๆความเจ็บปวด คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความผิดหวังหรือมีการเปลี่ยน mindset ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อะไรที่เป็นความรู้สึกคิดลบ ชาวราศีตุลจะเคลียร์ออกไปนะคะ แล้วเป็นการเปิดทางให้จักรวาลคัดสรรคนที่ใช่คนที่เหมาะสมและคนที่เขารู้ใจกับคุณจริงๆนะคะ การจะได้เจอคนที่ใช่ มันอยู่ในเวลาที่ใช่เหมาะสมจังหวะลงตัว และคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ใช้เดียวกันกับคุณ มันถึงจะไปด้วยกันได้ระยะยาวนะคะไพ่ The Fool เป็นการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตความรักของคนราศีตุลลัคนาตุลนะคะ จะมีคนเข้ามาชอบอ่าประมาณ กลางกุมภาพันธ์นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเซอร์ไพรส์การเข้าหาหรือว่าการพูดคุยนะคะทำให้คุณรู้สึก happy มากขึ้นนะไพ่ King of Swords คุณถามว่าคุณหนีพ้นเขาไหมเนี่ย คนคนนี้ชอบแล้วเขาจะเข้าหาเขาจะเล่นใหญ่มากๆนะคะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงใจที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ได้นะ ทางเลือกในเรื่องของอ่าผู้หญิงหรือผู้ชายได้หมดนะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าเฉพาะผู้หญิงไหมไม่จำเป็นนะคะ แต่เท่าที่มอง King of Swords คนนี้มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ตั้งมั่นมุ่งมั่นที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ และสุดท้าย The Wheel of Fortune ขึ้นมา โชคชะตานำพาให้ทั้งสองคนได้มาเจอกัน เพราะทั้งสองคนมีมิติชีวิตไปทางเดียวกัน ความเชื่อความศรัทธาแม้กระทั่งพื้นฐานชีวิตความเป็นอยู่ใกล้เคียงกันมากๆ เพราะนั้นคุณจะมีการเดินทาง ในเรื่องของความรักการศึกษาเรียนรู้จิตใจการเปิดใจหรือแม้ทั้งการเดินทางในการท่องเที่ยวนะคะไปที่ไหนก็ไปกันประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณสมหวังกับความรักคุณอาจจะเจอมรสุมกับความรักนะคะรักที่มันไม่ได้ดั่งใจหัวใจเคยแตกสลายแต่ก็จะมีคนมาปะติดปะต่อหัวใจของคุณใหม่นะคะให้มันแข็งแกร่งให้มันแข็งแรงและคุณมีเกณฑ์จะได้เจอความรักที่มั่นคงความรักที่จริงจังนะคะคิดแล้วทำพูดแล้วทำจริงเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะก็ ขอให้คนราศีตุลลัคนาตุลประสบความสำเร็จกับความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำคัญที่สุดคุณจะรักคนอื่นไม่ได้นะคะถ้าคุณยังรักตัวเองไม่เป็นขอให้ปรับเปลี่ยน mindset ที่มันเป็นความคิดลบคิดว่าเราไม่คู่ควรคิดว่าเราเป็นคนต้อยต่ำคิดว่าเราไม่มีคุณค่าหรือว่าคนอื่นจะมาหลอกเราขอให้ลบทุกๆ mindset แบบนี้ออกไปนะคะปรับใหม่ว่าเราเป็นคนที่โดดเด่นเราเป็นคนที่สามารถดึงดูดความรักที่มันใช่และดีสำหรับเราจริงๆเข้ามานะคะแล้วคุณจะได้พบเจอกับความรักที่มันอบอุ่นคนที่สามารถมาเติมเต็มในชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะสอบถามคิวนะคะจองคิวเนี่ยก็จะมีไลน์อยู่ด้านล่างนะคะแอดมาถามได้เนาะส่วนในเรื่องของโฆษณาอาจจะมีหลายๆท่านคอมเมนต์ว่าโฆษณาขึ้นมาเยอะมากอันนี้อยู่จากทาง YouTube นะคะที่จะขึ้นให้แต่ขอกำลังใจสนับสนุนจากทุกคนนะคะไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการ ส่งกำลังใจนะคะเพราะทุกๆการจัดทำคลิปวิดีโอก็มีต้นทุนนะคะมีค่าใช้จ่ายรวมถึงถึงในเรื่องของการต้องตัดคิวส่วนตัวนะคะเพื่อมาทำคลิปตรงนี้ให้ทุกท่านดูฟรีนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ